หอมนะหัวหอมเนี่ยแม่บอก หัวหอม โอ้กลิ่นหอมมากเลยปลาทูก็เยอะ นี่เป็นเมนูเที่ยงของเรานะครับที่กาญจนบุรี อันนี้คั่วอะไรนะ
พริก
คั่วพริกทำป่น
ทำป่น
พริกอะไรอ่ะ
พริกเม็ดใหญ่
พริกใหญ่
พริกเม็ดใหญ่
พริกใหญ่นะครับคั่วทำป่น
ป่นปลา
แล้วไปตำเหรอ อ๋อป่นปลาปลาดุกอันนี้ปลาร้าใส่นะครับน้ำร้อนเดือดๆน้ำร้อนแล้วนะครับอันนี้ปลาร้าใส่นะ เมนูนี้ก็คือ
ใส่ป่น
ป่นปลาร้าใช่ปะ ป่นปลาปลาดุก เอาละไปดูกันต่อที่ขั้นตอนก็คือ เอาใส่ครกหินครับ ค่อยๆตำค่อยๆตำลงไป กลิ่นหอมมากเลยนะถึงเอาไปทอดก่อนนี่ดีนะ นี่แหละ
เพราะว่ามันจะ หอม
ภูมิปัญญาไทยอาหารอะไรก็อร่อย แต่เราต้องแก้ไขนิดนึงนะครับตะกี้นี้ต้องขอโทษด้วยว่า จริงๆแล้วเป็นปลาดุกอันนี้ไม่ใช่นะครับเป็นปลาทูครับ ปลาทูอยู่ทะเลมาที่นี่เลยกาญจนบุรีวันนี้ เมนูครับ ก็คือเมนู ป่นปลาทูเขาเรียกป่นใช่ไหม
ป่น
ป่นปลา เผ็ดแน่นอนเลย
มันพริกเม็ดใหญ่มันจะไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่
แซ่บแซ่บแน่นอนอ๋อไม่เผ็ดนะพี่เผ็ดใหญ่
เม็ดใหญ่ เม็ดเล็กขนาดนี้เราเผ็ด
ตามได้ที่ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหจุ่มมันไม้มาให้ไงจุ่ม
สวัสดีครับ
พอดีเลยกินข้าวปุ้น
โอ้แจ๋วเลยหน่อไม้หน่อไม้ขาว
ไม้ต้มหาเองเลย
หายเองเลยนี่ครับโอ้ยของดีๆหน่อไม้
อยากกินแกงก็เลยแกงให้เขากินดีกินกับหน่อไม้อะ
ครับ ครับ ขั้นตอนแกะปลาทูใจเย็นๆไม่ให้มีก้างด้วย ไม่ให้มีก้าง เดี๋ยวจะติดคอ แกะปลาทูอยู่ทะเล ลงไปค่อยๆแกะปลาทูลงไปนะครับ
ก็แม่เนียงเขาไม่อยู่
เดี๋ยวเราก็ได้กิน
พี่หนาบอกว่า
อ่อมอร่อยอร่อยแล้ว
กุญแจมันห้อยอยู่ข้างประตูนั่นแหละล็อกเลย
นี่เลยแกะปลาทูแกะปลาทู
อ๋อ
แกะปลาทูใสๆแบบนี้นะครับปลาทูเนี่ย มีขายทั่วประเทศไทย ทำอ่อมได้เลย เฮ้ยทำป่นนะครับอันนี้ป่นนะครับไม่อ่อมนะป่นนะ เอาละเอาละ
ไอ้บัว
เมนูนี้ปลาทู2ตัว
ใส่
เดี๋ยวมาชิมกันนะครับเดี๋ยวมาชิมกัน อันนี้ก็ตำครับตำครับค่อยๆตำไปนะครับ
เขาก็พริก
กลิ่นปลาทูกลิ่นพริกกลิ่นกระเทียม นะครับแล้วก็อะไรกัน หอมนะหัวหอมเนี่ยแม่บอก หัวหอม โอ้กลิ่นหอมมากเลยปลาทูก็เยอะ นี่เป็นเมนูเที่ยงของเรานะครับที่กาญจนบุรี มาทุกครั้งอร่อยทุกครั้งถูกใจประทับใจทุกครั้ง นี่สองตัวนี่ล้นครกเลยล้นครกเลย อร่อยอร่อยอร่อย หลังจาก นะครับน้ำปลาร้าเดือดปุ๊บเราก็มากรองเพื่อจะเอาน้ำปลาร้าโหหอมมากเลย
ปลาร้าน้ำปลาร้าน้ำปลาร้าใส่
โอ้ ปลาร้ากาญจนบุรีหอมงี้นะ นี่ปลาร้าปลาร้า
เสร็จสิ้นไง
หลังจากปลาร้าน้ำปลาร้าเดือดนะครับก็กรองอย่างดีเพื่อจะผสมนะครับ
โบเบ้
เพื่อที่จะผสม
ไม่รู้แล้วอะไร
ป่นปลาของเรานะครับอร่อยแน่นอน